ไปออกอย่างกลางผู้นี้นะ
เออ
ไอ้วุ้นมีเจ็ดตาแล้วเว้ย
จี้
ไข่ของนะ
นี่ดู
มาดอกไม้มาดอกปัดมันเฮ้โดมันเขาก็ลูก
ไอ้
ฟันปลายมา
ฮะ มาแล้วก็มาเขียน
มีที่เทียนมีที่หยีนั่น
นี่อัน นี่ไผ่ว่าปัดมานี่มันไม่ได้
ฝั่งปัดมันเนี่ย
เอา
เข้ามันไหนมันออกกลางให้
เข้าอยู่ห้านกับไป
นี่นู่นนี่มันออกจากนี่มานี่
เต้าอยู่ไหนเต้า
ที่คนเดียวมันออกกลางเก้านะ
นี่
อ๋อประหลาดดีเนาะ
น้อยฝั่งปัดปลายนี่
บ่ถ้าบุ
จะได้เคยหันก็ครับเก้ากล้วยออกกลางเก้ายี่นี่เนี่ย
บอกเคยหัน
บ่แตะก้อนนี่จากวัดไหนหัวเนี่ย
ไปไหนนะ
ธรรมดามันลงที่นี่กันเนาะ
ครับอันนี้มันปีมัน
ปีมันโน้มขึ้นมันเอาขึ้น
จี้ขึ้นฟ้าเลยมั้งครับ
ปีกับแปดอ่ะกล้วยกับเก้าแปดเก้าอีก
แปดก็นะไม่เรียก12 ล้านบอก19เอง
ไม่เรียก12 ล้านเปิ้นมาขอแล้วเราเปิ้นบอกว่าซื้อ19เด้อ
คนที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งในหมู่บ้านนี่มันครับคนเนี้ย
โอ้ยก็เป็นเก้า
อันนี้ก็ออกสวนเปิ้ลหรือข้างสวนไหนเนี่ย
ข้างสวนแกเนี่ย
ช่วย ติดสวน
โอ้นี่หันมาหลายวันแล้วเนี่ย
นะครับ
เออ ก็เลยมาฝันนี่เนาะ
อ๋อ
กิ่งงั้นนี่มันโน้มมาเพ่เนี่ย
ครับ
เออฮะก็เลย ตัดออกเลยให้มันขอดเลย
มาขอเลย
เออมันให้มันขอดเลยว่ะทำขอดให้มันเนี่ย
อ๋อครับ แต่แปลกเนาะปีมันจี้ขึ้นบนฟ้าเนาะ
ที่หันสักเตียงก่อน
กี่ดอกก็
บ้านเฮาจี
พอมันตัดแล้วก็บหันมันเหรอ
เอาดอกไม้เก่านั่นก็ได้
มันตูบเอ๊ะเก้านี่ดิช่วย
ลุงช่วยมีไฟแซกก็
เอาโจกเอาลาวเด้อแม่ตอนนี้
ประหลาดครับบ่เคยเห็นสักเทื่อเนาะแบบนี้
เอาเหล็กเอาโจกเอาลาบเพื่อเด้อลูกจ้างลูกมา ขอโจกเอาลาบฮะ บ้านวัวนดังแน่นะ ไว้นี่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 อันนี้สองตัวดูมันมาเขียนไหม19
นี่นะ
ไอเขียน
ขึ้นบนแล้วนะ
ขึ้นน่ะ ดุงขึ้นไปน่ะ
นี่ก็
มันก็นั่นโอ้19นี่เนาะ
18หรือ19
19
นั่นแหละ
19
ตะกี้หันเป็นแปด
นี่ห้อยเขียนนี่
แปด
ก็บ่ได้ตัด
เงาที่นี่
ยังไม่มีห้อยเขียน
9 8 189
แต่เตอโจกขายโจกมันเนาะ
เอา189
พ่อจะว่าเฮาบ่ตัด
ขึ้นเต็มนี่ไงที่โคจะก่อนมันนอนหินจะอีนะอันนี้เก้านี่มันเปอะลงมาพอเพี้ยวแล้วมันก็
นี่ตำลักมัน
ก้นเนี่ย
อืม
เต็มนี่แต่น่ะเลยนี่แต่ว่าเป็นเพี้ยวเนี่ยแหน่มันก็เลยโล่งตอนแรกนึกว่ามันนอนนะเพราะว่ามันมีขี้โคกำไว้พอเป็นเพี้ยวเป่งแล้วกลายเป็นว่ามันเป็นต้นอย่างนี้เพราะว่าเก้านี่มันตกลงมาฟาดใส่มันฮักคอมันฮักก็เลยปัดเอาปลายมันขว้าง
ลุมนี่เสื้อเขา
ไอ้เพี้ยเขาก้มก็ล้มนี่มีไอ้หันมันนะกะ <laughs> ปี
กำลังเคยหันเนี่ยเนาะ
ใจอะที่เคยหันสักเดียว
ถ้าสมมติว่าความจริงเนี่ยมันก็ต้องปีมันก็ต้องทิ่มลงไปมันนะ
ใจอะมันจะต้อง
นี่มันขึ้นนะอันนี้ที่นี่มันขึ้นมันให้เหยียดนี่มันเนี่ยแตกออกนี่เนี่ย
มันจะแตงออกตั้งปลายแต่มันบตันถึงปลาย มันเลยออกเต้าตั้งกลางเก้าก็โพดออกมา
บอกฟันมัน
บ่ตันโพดกับปี
เพราะว่าเขี้ยเขาอันนี้นี่
อืม
เขากลุ่มกระลุม
เก้านี่ปาดเต็มเลยฟันออก
ปีมันแตงออกมา